สวัสดีครับพี่เดิงสวัสดีครับ
ต่อสวัสดีครับพี่โก้ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ครับวันนี้มากัน เวลาแปลกๆหน่อยนะครับ 13:45
มาแบบ เวลาแปลกๆนะ โอเคก็
ครับ
ทุกคนประสบปัญหาเหมือนกันหมดนะครับตอนนี้ก็คือ เรื่องราวที่เรามีความพยายามจะทำในสิ่งที่แฟนรายการได้ขอไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนั่นก็คือการเอา ผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ในเรื่องของความขัดแย้งในบ้านในเมืองครั้งล่าสุดเนี่ย
ครับ
มาพูดคุยกันอย่างเป็น สร้างสรรค์นะและแบบอารยะก็ทุกคนเจอปัญหาหมดผมพี่โก้โดนหมด ผมโดนคุณพ่อ <laughs> ที่มีลูกไปม็อบนะโดนปฏิเสธมานาทีสุดท้ายเพราะเนื่องจากว่า
ครับ อืม
เป็นปัญหาเรื่องของการทำธุรกิจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจจริงๆเพราะว่าเขาเองเขาก็เป็นผู้บริหารบริษัทระดับสูงก็มีความจำเป็นต้องแจ้งให้ทางบอร์ดบริษัทรับทราบพอรับทราบแล้วก็ถูกห้ามนะเพราะว่าไม่ต้องการให้ผลิตภัณฑ์สินค้าที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยเข้าไปมีความขัดแย้งนะในเรื่องของ ความขัดแย้งในบ้านในเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสลิ่มเรื่องเด็กเรื่องอะไรก็เขาอยากขายของนี่เราก็เข้าใจนะครับล่าสุด ไปเจอเด็กหน่วยก้านดีคนหนึ่งมีความคิดดีมากเลยนะครับพูดจาฉะฉานมากแต่ว่าชวนมาออกรายการบอกเป็นคนไม่กล้าออกรายการ ก็ เป็นปัญหาพอสมควร เจอคุณแม่
โอเคก็ จริงๆ
เจอคุณแม่ วัยเด็กที่มีความคิดที่ดีมากนะครับสุดท้ายก็ ติดขัดเรื่องอุปกรณ์ออกรายการอีกนะครับจะให้รายการสนับสนุนอะไรให้ก็คงไม่มีงบไปสนับสนุน นะขณะเดียวกันก็เห็นว่าจะมีคำถามคำตอบบางอย่างที่มีเด็กวัยรุ่นนะที่เขามีความคิดเห็นในเรื่องของหัวก้าวหน้าเนี่ยคำถามที่พี่โก้เขียนไว้นั่นแหละเขาทำตอบมาผมยังไม่เห็นอยากจะดูเหมือนกันนะคราวนี้ฝั่งพี่โก้เป็นไงบ้างเชื้อเชิญใครบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเอาลองเล่าให้ฟังเนี่ยฮะ
โอเค ครับ ทีนี้ต้องปูพื้นฐานกันก่อนครับพี่หนึ่งหลายคนที่เข้ามาตอนนี้อาจจะยังงงๆสงสัยอยู่เพราะว่าไม่ได้ฟังมันคราวที่แล้วเนี่ยเราทิ้งประเด็น แบบเล่นๆกันไว้ว่าเฮ้ย
โอ้คราวนี้แล้วคนชมเยอะมากเลยนะหลายพันเลยนะไม่ได้ดูได้ไง
เราทิ้งประเด็นกันตอนท้ายว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าความขัดแย้งทั้งหลายแหล่ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันเข้าไปสู่หน่วยเล็กที่สุดของสังคมก็คือครอบครัว
ครับ
เราก็คุยกันกับพี่หนึ่งถูกไหมฮะแล้วก็ขอความเห็นจากรายการบอกว่าเอ๊ะถ้างั้นเราคุยกับเด็กดีกว่า
ครับ
พอคุยกับเด็กปั๊บมันก็ถูกขยายไงคุยกับผู้ใหญ่ดีกว่า เราก็ได้มาทั้งสองฝ่ายนะคือทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจสำหรับคืนนี้ครับพี่หนึ่งคุณผู้ชมครับเราได้นักจิตวิทยา นะฮะซึ่งทำงานด้านจิตวิทยามา มีประวัติโชคโชนนะฮะเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีตอนสอง แล้วก็ได้เคสคำปรึกษาในเรื่องนี้นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้ปกครองที่เข้ามาปรึกษา ว่าโอ้ทำยังไงดีเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้ในครอบครัวเนี่ยไม่เป็นสุขเลยนะครับ มีเคสแม้กระทั่งว่าพ่อแม่ต้องไล่ลูกออกจากบ้านเนี่ย จากกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ นักจิตวิทยาท่านนี้ก็ตอบรับมาอย่างดีนะฮะแล้วก็ได้คุยกันในเบื้องต้นผมคิดว่าเราจะได้ประโยชน์กันมากครับที่สำหรับคืนวันนี้แล้วก็จะมาดูกันว่าผู้ใหญ่จะต้องปรับตัวอย่างไร ในขณะที่เด็กเองเนี่ยจะต้องมีวิธีคิดอย่างไรในเรื่องนี้อันนี้น่าสนใจมากเราจะพบกับคุณเปิ้ลนะครับซึ่งเป็นนักจิตวิทยา
ผมมี
มือฉมังคนหนึ่งของประเทศนี้ครับ
ครับก็ขอบพระคุณพี่โก้ที่ไปพยายาม ภาคเพียรทำการบ้านเรื่องนี้จริงๆนะครับขอบพระคุณมากแล้วก็เรื่องของประเด็นต่างๆด้วยในขณะเดียวกัน เราอาจจะต้องเตรียมกันก่อนเข้ารายการเย็นนี้นิดนึงเพราะว่าผมมีความรู้สึกผมอยากให้ทุกคนเข้าหมดนะพี่โก้ก็เป็นห่วงในเรื่องของ sequence เรื่องของเดี๋ยวมันหลายคนไปมันจะมั่วซั่วมันจะอะไรต่างๆนาเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวจะลองหาวิธีว่าเราจะทำยังไงที่ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาแสดงความเห็นทั้งหมดที่เตรียมไว้ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเห็น
ครับ
หมอสมเจตเนี่ยเขาก็ดูใน Watch Party ผมอยู่นะฮะก็หมอสมเจตก็มีแนวคิดที่ดี มากๆนะหมอสมเจตหรือเด็กโกลกเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะลองโทรไปถามด้วยว่า สองทุ่มครึ่ง เนี่ยอยากจะให้เขาช่วยเข้ามาแสดงความเห็นด้วย แล้ววันนี้เนี่ย
ครับ
พี่หนุนเนี่ยก็ขอเข้ามาเป็น host ช่วยคัดท้ายหน่อยเพราะว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่หนุนบอกขมขื่นมากเพราะว่าต้องไปนั่งอธิบายให้ลูกเพื่อน ฟังหลายครอบหลายบ้านแล้วในเรื่องเหล่านี้นะครับคือในเรื่องความคิดความอ่านต่างๆนะผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยเราทำเพื่อให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับไม่อยากให้คือไหนๆเรารับปากแล้วใช่ไหมฮะเราก็อยากจะทำให้มันเป็นไปตามที่รับปากในฐานะที่เราได้ลุงหนุ่ยได้บอกว่าเราเป็นสื่อใหญ่
อืม
<laughs> นะลุงหนุ่ยบอกสื่อใหญ่ สื่อใหญ่ต้องทำอะไรใหญ่ๆนะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราฟังเนี่ยเรามีนักจิตเวชนะที่เป็นคุณหมอที่ลูกไปม็อบตัวคุณหมอก็ไปม็อบเหมือนกันใช่ไหมแต่ไปคนละม็อบ
ครับ แต่ไปคนละม็อบ
ไปคนละม็อบ
ไปคนละม็อบอันนี้น่าสนใจ
นะ อันนี้น่าสนใจในขณะเดียวกันมีความคิดความอ่านจากเด็กๆซึ่งบอกหัวก้าวหน้าเนี่ยผมจะลองดูซิเขาตอบคำถามพี่โก้มายังไง นะฮะคำถามที่พี่โก้ได้ทำเป็นบูเลตตินข้อๆไว้ซึ่งผมได้โพสต์ไว้ในแฟนเพจของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดที่พี่โก้ก็ผจญพร้อมควรนะใน
ครับ
Twitter โดนกล่าวหาว่าเป็น IO นะฮะ สารพัดพิษไปหมด
เดี๋ยวเรื่องนี้เอาไว้ในช่วงเก็บทวิตมาคิดต่อเรื่องนี้เราจะต้องเอามาแฉซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
นะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจบคลิปพิเศษอันนี้ผมจะโทรไปถามหมอสมเจตได้ว่าสนใจไหมสนใจบอกสละเวลาหน่อยเพราะแกไปมัวแต่ทำไลฟ์แกอย่างเดียวบอกมาช่วยเหลือบ้านเมืองหน่อยดิ
อืม
นะฮะแล้วก็หวังว่าคืนวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับทุกท่านที่ได้ชมคลิปพิเศษโปรโมทเนี่ยคือจริงๆขี้เกียจเขียนนะ
โอเค
เท่านั้นเองก็เลยชวนพี่โก้โดดสอนโดดอะไรมาทำ10 นาที นะครับพอเขียนบรรยายแล้วมัน
ไม่ได้โดดที่ จะมาบอกว่าผมโดดสอนไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้เอาถูกไป
ยืดเยื้อ นะ
ใส่แชร์ไว้ในมหาลัยนี่ซวยเลยนะไม่ได้โดดสอนให้วันนี้สอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พจน์พิทยพยัพเนี่ยจริงๆแล้วเข้าระเบียบของราชการไหม
<laughs> ต้องไปดูอย่างนี้แล้วกันครับพี่ว่าโรงเรียนพรตพิทยพยัพเนี่ย
มีสิทธิ์โดน 157 ไหม
นะฮะพรตพิทยพยัพเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปดูตรงนั้นแค่นั้นพอครับแล้วคุณจะมีคำตอบว่าสิ่งที่เราเห็นเมื่อ1วันหรือ2วันที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่ควรกระทำหรือไม่ ไปดูที่มาของโรงเรียนนี้กันละกันครับเราทิ้งไว้ให้ทุกคนคิดแค่นี้
แล้วก็ฝากสุดท้ายนะครับติดตามรายการคืนนี้ทางเพจบอลมีกบาลนะครับทาง Facebook นะครับเข้าไปพิมพ์คำว่าบอลมีกบาลนี่แหละตอน 20:30 น.นะครับผมกับพี่โก้แล้วก็แขกรับเชิญวันนี้พร้อมแน่นอนเต็มที่เปิดทุกประเด็นยืดยาวแค่ไหนก็จะจัดนะครับคนดูมากน้อยแค่ไหนก็จะจัดเพราะผมถือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถ ทำให้กับบ้านกับเมืองได้โดยที่เราก็ไม่ได้ พวกเราทุกคนที่จะมาในวันนี้ไม่มีใครต้องมาเสียเงินเสียทองอ่ะทำเพราะว่าอยากจะทำให้นะครับทุกคนจะได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นเต็มที่ในฝั่งของมุมมองตัวเองนะครับของทุกคนในวันนี้แล้วก็เสริมนิดเดียวว่าวันนี้ใครมีเวลาก่อนจะชมรายการคืนนี้นะครับดู
ครับ
พี่สนธินิดนึง2 ชั่วโมงกว่า ก็ครึ่งหนึ่งไม่ต้องไปดูให้ดูครึ่งหลังนะครับเข้าประเด็นมากๆเลยแล้วจะเข้าใจในเรื่องของ เหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงที่ผ่านมาพี่สนธิเล่าได้ดีมากนะครับได้เป็นการปูพื้นที่ดีจะได้ปรับความคิดปรับทัศนคติในการรับชมรายการจะได้มี
ครับ
อะไรเป็นข้อคิดได้มากขึ้นขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณพี่โก้มากที่สละเวลาแล้วก็ขอบพระคุณในเรี่ยวแรง effort นะครับในค่ำคืนวันนี้คืนนี้เดี๋ยวเราเตรียมเจอกันก่อนหน้า 2 ทุ่มก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปเดินออกกำลังกายเร็วขึ้น
ครับงั้นชวนกันอีกที
นะครับ
คืนวันนี้นะสำหรับแฟนรายการก็เราพร้อมกันเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง จะได้ประโยชน์จริงๆครับขอสัญญาไว้เลยครับว่าวันนี้เราจะได้มุมมองใหม่ๆจาก
ครับ
หลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูว่า
ครับ
มุมมองที่ได้มาจากทุกๆฝ่ายนั้นเราจะช่วย องคาพยพ ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้มันให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยปราศจากความขัดแย้งหรือลดความขัดแย้งได้มากน้อยแค่ไหนเจอกัน สองทุ่มครึ่งครับคืนนี้ครับพี่หนึ่งครับ
ได้ครับขอบคุณครับดร.วรัตน์
วันนี้
อินทสระครับคงสายน้ำพึ่งครับลาไปก่อนเจอกัน สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่โก้ครับ